สวัสดีครับ พบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมพบกับอีกอีกเช่นเคยนะครับผม กับคลิปที่ว่า จะหาความรู้เรื่องนกกรงหัวจุกมาเล่าสู่กันฟังนะครับผมหรือว่าแก้ไขปัญหาที่เพื่อนๆ inbox มานะครับผม วันนี้นะครับผมเป็นการ วิจัยนะครับผม เกี่ยวกับการเลี้ยงนกกรงหัวจุกยังไงให้ได้รางวัลนะครับผม ผมก็ได้สรุปมานะครับผมสรุปมานะครับผมแล้วก็จะ อ่าเดี๋ยวจะบอกให้เพื่อนๆฟังนะครับผม ว่าการเลี้ยงนกกรงหัวจุกจนติดรางวัล ทำอย่างไรนะผมก็เลยได้ทำการวิจัยมาให้เพื่อนๆได้ฟัง ดังนี้นะครับผม นะครับผมการวิจัยการแต่งนกยังไงให้ได้รางวัลนะครับผมขั้นแรกนะการแต่งนกนะครับผมเพื่อให้ได้รางวัลในการประกวดนก เป็นศาสตร์และศิลป์ที่ผสมผสานกันนะครับผมโดยมีปัจจัยหลายอย่างนะ อ่าอย่างที่ส่งผลต่อการตัดสินนะครับผม เช่นสุขภาพของนก รูปลักษณ์ภายนอกพฤติกรรมและเสียงร้องนะครับผม ดังนั้นการเตรียมนกให้พร้อมสำหรับการแข่งประกวดจึงต้องใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนนะครับผมผมก็เลยมาทำการวิจัยในการ ติดรางวัลของการแข่งขันนกนะครับผมให้เพื่อนๆได้ เก็บไปเป็นความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ลองฟังกันดูนะ อ่าปัจจัยสำคัญที่ในการแต่งนกเพื่อประกวดนะครับผมอันแรกเลยนะ คือสุขภาพนะครับผมนกต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับผมไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บขนสวยปราศจากปรสิตนะครับผมปรสิตก็คือแมลงที่เกาะตามตัวนกกรงหัวจุกนั่นเองที่ทำให้นกมัน สายขนเยอะนะครับผมทำให้การร้องของมันติดขัดนะครับผมอันนี้ก็ มีผลมากเลยนะครับผมที่ผมได้ทำน้ำสมุนไพรที่ว่าแก้อ่า พวกปรสิตตามตัวนกนะครับผมอ่าพวกน้ำตะไคร้ไอ้ตะไคร้ที่ผมตีต้ม ทำให้เป็นคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมการแก้การใส่ขน อ่าการกำจัดอ่าพวกปรสิตที่อยู่ตามขนนกไปนะครับผมเพื่อนๆอาจจะได้เห็นกันแล้วบ้างนะ อ่า สองนะครับผม รูปลักษณะ ขนต้องเรียบลื่นเป็นเงางามเพื่อนๆจำไม่ได้เลยนะครับผมขนต้องเงา อ่าเรียบลื่นเป็นเงางามนะครับผม ขนของนกนะครับผมอ่าสีสันต้องสดใสตาใสจะงอยปากสะอาดนะครับผม อ่ามันส่งผลนะครับผมมันคือบ่งบอกถึงสุขภาพของนกนะครับผม อ่าพฤติกรรมนกจะต้องมีพฤติกรรมที่แข็งแรง มั่นใจไม่ตื่นกลัวนะครับผมและแสดงพฤติกรรมตาม ตามสายพันธุ์นะครับผม อ่านกจะต้องดุจะต้องก้าวร้าวนะครับผมนี่ก็คือปัจจัยนะครับผมเสียงร้องนะครับผมเสียงร้องจะต้องไพเราะชัดเจนและมีจังหวะที่ถูกต้องนะครับผมนี่ก็คือเกณฑ์ข้างต้น นะครับผมที่ว่าผมทำการวิจัยใน การติดรางวัลของนกกรงหัวจุกนะครับผมให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผมขั้นตอนการเตรียมนกเพื่อประกวดนะครับผมหนึ่งดูแลสุขภาพให้อาหารที่มีคุณภาพครบและครบถ้วนนะครับผมอ่า ทำความสะอาดกรงทุกอย่างนะครับผมอย่างสม่ำเสมอเน้นย้ำนะให้สม่ำเสมอนะครับผม แล้วก็มาต่อนะครับผมพานกไปตรวจสุขภาพอ่ากับแพทย์นะเขาจะได้รู้ว่านกป่วยหรือนกเป็นอะไรจะได้แก้ไขทันอย่างท่วงทีนะครับผม แล้วก็ต่อมาป้องกันปรสิตทั้งภายในและภายนอก ปรสิตภายนอกก็คือที่เกาะตามตัวพวกไรพวกอะไรพวกนี้นะครับผมอ่า ปรสิตภายในก็คือการที่เราถ่ายพยาธิออกมาเป็นอ่าพยาธิเห็นไหมอ่าพวกนั้นจะเป็นปรสิตภายในนะครับผม สองหัวข้อใหญ่นะครับผมดูแลขน อาบน้ำให้นกอย่างสม่ำเสมอนะครับผมแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลที่เหมาะสม อ่าก็ใช้เกลือนะเกลืออาบน้ำนก เห็นไหมไอ้นั้นก็ใช้ได้นะครับผมไอ้พวกนั้นก็กำจัดอ่าพวกไรพวกอะไรตามขนนกเหมือนกันนะครับผม ตัดแต่งขนให้เป็นระเบียบอ่าไอ้ขนอะไรที่หอกย้อยเกินเกินมาขัดขัดเกินเกินเราก็ตกแต่งให้สวยได้นะครับผม สามปัจจัยหลักนะครับผมก็คือฝึกฝนนะครับผมฝึกฝนนก จะต้องฝึกฝนให้คุ้นกับสภาพแวดล้อมในการประกวด ก็คือไอ้คุ้นชินกับการแข่งขันนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันปรับสภาพแวดล้อมได้ทีนี้มันก็จะไม่กลัวสิ่งรอบข้างนะครับผมจะทำให้นกเก่งขึ้นมานะครับผมจำไว้จะทำให้นกเก่งขึ้นมาและนกเพื่อนๆจะเก่งขึ้นนะครับผมต่อมานะครับผมก็คือฝึกให้แสดงพฤติกรรมที่ต้องการอ่าต่อมาก็คือฝึกให้ร้องเพลงตามจังหวะ อ่าและต่อมานะครับผม อ่าสี่ที่สำคัญนะเลือกอุปกรณ์นะครับผมเลือกกรงที่สวยงามเหมาะสมกับสายพันธุ์ อ่า เลือกอุปกรณ์ตกแต่งกรงที่เข้ากับนกนะครับผมนกแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะครับผมบางตัวมันวิ่งร้องบางตัวมันยืนร้องเอกลักษณ์ของแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับผมมาฟังกันต่อนะครับผมเทคนิคเพิ่มเติม ศึกษาเรื่องสายพันธุ์อันนี้สำคัญไปศึกษามานะครับผมทำความเข้าใจมาตรฐานของสาย พันธุ์ที่เลี้ยง เพื่อปรับปรุงนกให้ได้ตามมาตรฐานนะครับผมอ่าทำไมรู้ไหมที่ต้องศึกษานะครับผม นกบางตัวมัน มันมันมันดุเกินนะครับผมพอเราเปิดถึงขึ้นไปบนสนามมันจะโดดไล่นะครับผมแล้วมันไม่ร้องอ่านั่นคือนกติดดุเราจะต้องไปสนามก่อนเพื่อไปเปิดผ้าให้มันเห็นรอบสนามนะครับผมเพื่อขึ้นไปแล้วมันจะได้ร้องเลยอ่าอันนี้ผมเจาะ เจาะลึกให้เข้าไปอีกนะครับผมอ่าแล้วต่อมานะ อ่าฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอนะครับผมนกจะต้องจำได้ว่า ท่านี้ให้อาหารท่านี้หาตะกแตนท่านี้ป้อนหนอนเพื่อฝึกฝนให้ว่าเราทำท่าทาง แล้วมันร้องนะครับผมมันมันจะร้องตามที่เรายั่วนะครับผมก็คือ นกจำได้ว่าเราให้อาหารแบบไหนแล้วก็ฝึกนะครับมันคือการฝึกนั่นเองนะครับผม อ่า ถ่ายรูปนก การถ่ายรูปนกในมุมต่างๆนะผมจะช่วยคุณให้รู้จัก นกของคุณนะจะได้รู้จุดเด่นจุดด้อยพอเราถ่ายเสร็จเรามาวิเคราะห์นกยืนไม่ดีนกยืนอย่างนี้อย่างนู้นไข้ในป่วยในหรือยังไงเพราะว่ามันจะนำมาปรับปรุง และแก้ไขได้นะครับผมต่อมานะ บันทึกข้อมูลจดอาหารดูแลนกอาหารที่ใช้การฝึกและการประกวดเพื่อข้อมูลใน การปรับปรุงเลี้ยงนกในครั้งต่อไปนะครับผมเราสามารถพัฒนาขึ้นไปต่อนะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากให้นกของเพื่อนๆเก่งเพื่อนๆจะต้อง บันทึกมีตารางมีเวลาบันทึกทุกอย่างเราจะรู้อาการของนกนะครับผมทีนี้ว่ามันจะไข้หรือมันจะป่วยหรือมันจะเป็นยังไงนะครับผม อ่ามีความสุขกับการเลี้ยงนกอันนี้สำคัญเราจะต้องเลี้ยงด้วยความรักนะครับผมเลี้ยงด้วยการเอาใจใส่นะครับผมเป็นการเลี้ยงกิจกรรมเพื่อเสริมความสุขนะครับผม อ่าและผ่อนคลายการได้เห็นนกของเราได้รางวัลเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจนะ อ่าแล้วผมก็มาทำคลิปนี้นะครับผมเพื่ออ่า พูดง่ายๆก็คือเป็นการวิจัยในการติดรางวัลก็คือเอามาทุกอย่างนะครับผม เจาะทุกอย่างให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันนะครับผมอ่าแล้วก็หลักนะครับผม อืมหากว่าเพื่อนๆอ่ามีข้อสงสัยอะไรก็ สามารถ inbox มาผมได้นะครับผมหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาข้างใต้นะครับผมเพื่อแลกเปลี่ยน ความรู้นะครับผมอ่าคลิปนี้นะครับเป็นการอ่าวิจัยนะผมทำวิจัย เกี่ยวกับการอ่าทำให้นกไปถึงรางวัลนะครับผม อ่าเพื่อให้เพื่อนๆได้ศึกษาคนที่ไม่รู้แล้วก็เก็บไว้ได้นะครับผมคนรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้าว่าจะทำอะไรต่อนะครับผมสวัสดีครับ